มึงกวนเหรอฮะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ผู้ร้ายคนไหนจะพูดความจริง ในเมื่อมันทนไม่ได้ มันก็พูดออกมาเองอะ
ฮัลโหล ถึงไหนแล้ววะ เนี่ยอยู่ที่เดิมเนี่ย แป๊บเร็วๆดิ
จะหนีไปไหน จะไปไหน อย่าดิ ดัด ใจมือ มาดิอย่าดิสิ
หนีกูไม่รอดครับ เดี๋ยว
ไปโรงพัก
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ว่าไงมีอะไร
คุณอยู่ไหนอะคะ
อ๋อกำลังขับรถไปสอนอ
ลูกถูกจับ
นี่มันโดนจับอีกแล้วเหรอ มันไม่คิดจะเกรงใจพ่อมันบ้างเลยหรือไงอ่ะ
คุณช่วยไปจัดการที
เอาละล่ะคุณไปสอนหนังสือเถอะเดี๋ยวผมจัดการเอง
ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับ ว่าครอบครัวเนี่ยค่อยๆคุยกันนะครับ เอาละครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
หมวด มีเด็กผู้ชายที่ชื่อพีรดลถูกจับมาไหม
เดี๋ยวนะพี่
เฮ้ยน้อง มึงบอกมาสิ ไปเอายามาจากใคร ที่ไหน
ไม่รู้ คุณตำรวจจับผมมาทำไมเนี่ยผมทำอะไรผิด
นี่ลูกพี่อีกแล้วเหรอ
แล้วคราวนี้ไม่ทะเลาะกับใครอีกอะ
คราวนี้เป็นคดียาเสพติด เดี๋ยวผมจะพาไปห้องสอบปากคำ
เฮ้ยใจเย็น พูดจาดีๆอย่ากวนตีน หลักฐานก็อยู่เนี่ย
ไหนอะ ไหนอะหลักฐาน
อยากได้หลักฐานใช่ไหม นี่ไงหลักฐาน มึงจะกวนตีนทำไมวะ ไปเอามาจากไหนกับใคร
ผมไม่รู้ แล้วผมจะมาที่ไหนอะ
เฮ้ย พูดดีๆไม่ชอบ สายสืบกูรายงานมาแล้วว่า มันมียาบ้า200 ถึง 300 เม็ด
200 ถึง 300 เมตรยาบ้าเหรอครับคุณตำรวจ
<laughs> ยาพาราเหรอ ว่ามึงเนี่ย เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ ให้โอกาสมึงอีกครั้งเดียว มึงจะบอกก็ไม่บอก
จะทำอะไรอ่ะพ่อผมตำรวจนะ
ตำรวจเหรอ พ่อของเป็นตำรวจใช่ไหม ฮะ <laughs> ได้ พ่อเป็นตำรวจ
กลัวพ่อผมดิ
มานี่เลย มานี่เลย
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย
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 ว่าไง บอกหรือไม่บอก
ถ้าไม่ทำแบบนี้ ผู้ร้ายคนไหนจะพูดความจริง ในเมื่อมันทนไม่ได้ มันก็พูดออกมาเองอะ
อ้าว ลูกพี่เหรอ งั้นคุยกันไปก่อนนะ จะรองนอก
พี่
อย่า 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 กลัวแล้วอย่า อย่ามายุ่งไป
พี่
อย่าออกไป
ไอ้พี่ มึงลืมตามองที่พ่อมึงใช่ไหม
พ่อ พี่ก็รู้เนี่ย ถ้าไม่ทำแบบนี้ ผู้ร้ายที่ไหนก็ไม่ยอมพูดความจริงหรอก
มึงเป็นคนข่มขืนใช่ไหม หลักฐานก็มีจากกล้องวงจรปิด มึงยังปฏิเสธอีกเหรอ
ผมไม่ได้ทำครับผม
มึงจะทำหรือไม่ทำแต่มันมีหลักฐาน เฮ้ย